หลักต้องไปแก้ที่การต่างประเทศก่อน นะครับประชุม6ลุ่มแม่น้ำโขงในการแก้ ออกระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติร่วมกัน และไทยก็ต้องร่วมมือกับทหารพม่าอย่างเป็นทางการ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมีอยู่4กลุ่มนะไม่มีมากกว่านี้นะ ขุนสาว้า นะมงกะเหลี่ยงไม่มีแค่ไหนนะขุนสาเบาไปแล้ว นะครับก็ไปร่วมกับทหารพม่าแต่มันมีอยู่3กลุ่ม ที่ต้องดำเนินการ กองกำลังชนกลุ่มน้อยทหารไทยรู้อยู่แล้วเห็นอยู่แล้วอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไร นะครับเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหา นะครับการปล่อยคนออกมาอีก 50,000 คนจำเป็นต้องปล่อยไหมไม่ปล่อยไม่ได้คุกมันจะแตก จะเละไปแล้ว นะครับแต่ปล่อยมาก็ติดโควิดตอนนี้ทหารต้องว่าไปทำการควบคุม นะครับคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าไปควบคุมเรือนจำแทนเพราะอะไรกำลังเจ้าที่ไม่พอโควิด -19 ก็ติดต้องไปตั้งศูนย์กักโรคกันอีก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นเรื่อง นักโทษตอนนี้ล้นคุก แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดคุกแตก นะครับเรื่องนักโทษล้นคุกเนี่ย เป็นประเด็นที่ พูดกันนะแต่ไม่รู้ว่าไม่มีใครสามารถแก้ไขปัญหา นักโทษล้นคุกได้ นะครับที่สำคัญเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยซ้ำ ในเชิงปรากฏการณ์ มีนักโทษติดโควิด -19 นับหมื่นราย นะครับกระจายทุกเรือนจำความคิดวิธีการกระบวนการในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็มีการเสนอจากกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทินที่จะให้มีการ นะครับเปลี่ยนแปลง นะครับโดยจะให้มีการ แก้ปัญหาเรื่องนักโทษที่ติดยาเสพติดนะครับที่กองอยู่ในเรือนจำ ปัจจุบัน นักโทษโดยส่วนใหญ่ทั้งประเทศนะครับ82% เป็นผู้ต้องหายาเสพติด ทั้งเสพ นะครับทั้งจำหน่าย นะครับพอทั้งเสพและจำหน่ายที่เหลือนักโทษเป็นคดีทั่วไป นะครับอีกประมาณ 18% เป็นนักโทษทั่วไป ที่สำคัญก็คือว่าผู้ต้องขัง ที่มีคำสั่งเด็ดขาดแล้ว โดยส่วนใหญ่ นะครับ ปรากฏว่า เป็นคดียาเสพติดจะจำคุกมากกว่า ผู้ต้องหาฆ่าคนตายด้วยซ้ำไป นะครับผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตต่างกรรมต่างวาระ นะครับการลดโทษเต็มที่ก็ ติดคุกอยู่20 ปี นะครับแต่ผู้ต้องขังฆ่าคนตายติดคุกอยู่ได้รับราชทานอภัยโทษนะครับทำตัวดีโน่นนี่นั่นเนี่ย ก็จะเหลือประมาณ8 ปี ที่ต้องติดคุกติดตารางจากการกระทำความผิด อดีตอธิบดี นะกรมราชทัณฑ์ท่านหนึ่งได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องขังเนี่ยเขาเรียกว่าล้น นะเฉลี่ยเนี่ยจะสามารถรับผู้ต้องขังได้ประมาณ 1.2 แสนคนแต่ตอนนี้มีผู้ต้องขังถึง 3.8 แสนคนก็ล้นแค่อยู่ กินอยู่ก็บอกไงว่าทุเรศทุลัง แค่ให้อยู่ไม่ให้คุกแตกเนี่ยก็ยากแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าผู้ต้องขังเนี่ย พอ เป็นผู้ต้องขังยาเสพติดเข้าไปเสร็จปรากฏว่ากลับกลายเป็นขบวนการใหญ่ ขบวนการใหญ่นะ เพราะไปเจอกันในคุกในตารางก็มาร่วมกันวางแผนเป็นพวกเดียวกันจึงเป็นที่มาของการ บัญชาการเหตุการณ์ขายยาเสพติดจากในเรือนจำเกิดขึ้นมีการโยนโทรศัพท์มือถือเข้ามา แล้วก็มีการสั่งการจากเรือนจำสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ ในเชิงงานวิเคราะห์รัฐบาลก็จะพยายามออกกฎหมายฮะปล่อยผู้ต้องหา ผู้ต้องขังมากกว่า 50,000 คน ที่เกี่ยวข้องกับคดีเสพยาเสพติด นะครับออกมาก็หวังว่าจะบรรเทาสถานการณ์นะครับผู้ต้องขังที่ติด ในเรือนจำมากขึ้น ให้น้อยลง เพราะอะไรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในเรือนจำกลัวอะไร กลัว คุกแตก นะครับเหมือนคุกบาซินจนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส สถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดในเรือนจำในหลายประเทศเผชิญเหตุการณ์เดียวกันเขาแก้ปัญหาด้วยการปล่อยนักโทษทั้งหมดออกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นนักโทษก่อการล้งก่อการร้ายปล่อยมาหมด นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแออัดและไม่สามารถคือป้องกันคุกแตกเอาไว้ง่ายๆนะครับจำไม่ผิดเป็นประเทศอิสราเอล นะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็จะมีการออกกฎหมาย นะครับเพื่อปล่อยนักโทษยาเสพติดจำนวน 50,000 คน พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ออกแถลงการอย่างเป็นทางการ บอกว่ามีนโยบายที่จะปราบปรามการค้ายาเสพติด แล้วก็นำผู้ติดยาเสพติดเนี่ยที่อยู่ตามบ้านต่างๆเนี่ยไปทำการบำบัดเพื่อหวังว่าจะทำให้สถานการณ์ยาเสพติดนั้นดีขึ้น คุกไม่แตกโควิด -19 ในคุกก็จะได้น้อยลง ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่เป็นหลักการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกา บุชผู้พ่อนะครับ กับบุชผู้ลูกประกาศในการปราบปรามยาเสพติดเป็นสำคัญและใช้ในการหาเสียง นะครับจึงเป็นนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดและให้ทุนสนับสนุน นะครับประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศไทยที่อยู่ติดกับแนวชายแดนแนวพรมแดนที่มีผู้ค้ายาเสพติด นะครับจนเป็นที่มาของยุคทักษิณชินวัตรมีการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดขึ้นมาจนมีการถูกกล่าวหาว่ามีการล่าล้างเผ่าพันธุ์เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ โรดริโก ดูเตอร์เต้ นะครับทำการกวาดล้างกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด นะจนสหรัฐอเมริกาฝ่ายค้านเรียกร้องที่จะนำโรดริโก ดูเตอร์เต้เข้าสู่ศาลโลกอ้างว่าเป็นกรณีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จน ตูเตอร์เต้ ของฟิลิปปินส์ประกาศว่า ไม่ รับอำนาจศาลของศาลโลก แต่ถ้าเราจับหลักได้จะรู้ทันทีว่าที่มาของมันคืออะไร ปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เกิดจากอะไรก่อนจนเป็นที่มาของเอามาเข้าคุกเข้าตารางออกกฎหมายแรงๆหวังว่ามันจะยุติ เป็นความคิดของนักการเมืองที่บอกออกกฎหมายแรงๆทำคุกดีๆติดคุกมายึดทรัพย์ยึดนั้นให้หมดเลย แล้วคดียาเสพติดจะน้อยลง ดูผู้ต้องหาในเรือนจำเนี่ยผู้ต้องขังในเรือนจำมันน้อยลงหรือมากขึ้นมันมากขึ้นมากขึ้นเอามาแก้ด้วยวิธีการติดกำไล EM หวังว่าจะได้น้อยลง ตกลงมันน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น คำตอบ มันเพิ่มขึ้น เพราะทำไมมันเหมือนดักปลาไปแก้ที่ปลายเหตุ พอแก้ที่ปลายเหตุก็แก้ไม่จบ เอาแก้ที่จบในเชิงงานสังเคราะห์มันต้องทำยังไง นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าให้จบเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปในคลิปที่แล้ว ปัญหาประเทศไทยเรื่องของยาเสพติดที่มีผู้ต้องขังจำนวนมากลามมาถึง การติดโควิด -19 ลามมาถึงจะขอให้มีการปล่อยเฉพาะผู้เสพเนี่ยออกมาประมาณ 50,000 คนมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการจำหน่ายและผลิตยาเสพติด ของเมื่อก่อนมีว้าแดงขุนสาแค่นั้นน่ะสมัยก่อน ปัจจุบันมีการตั้งกองกำลังชนกลุ่มน้อยขึ้นมาจึงมีม้ง มีกะเหลี่ยง เพิ่มขึ้นมา ในการค้ายาเสพติด และผลิตยาเสพติด ถามว่าไอ้คนกลุ่มนี้มันทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพราะต้องการซื้ออาวุธในการต่อสู้กับทหารพม่า ตั้งเป็นกองกำลังติดอาวุธ แล้วใช้ยาเสพติดขายเพื่อเอาเงินแล้วมาซื้ออาวุธจากฝั่งของจีน รัสเซีย และสหรัฐอเมริกา นี่คือสิ่งที่เขาต้องทำ นี่คือต้นแบบของปัญหาต้นเหตุของปัญหา ประเทศไทยไปแก้ที่ปลายทางแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่จบแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่จบ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ บอกว่าจะมีการคุยกับ6ลุ่มแม่น้ำโขง เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดถูกไหมถูก อันนี้ถูกแหละ เพราะคน4กลุ่ม เป็นกลุ่มปัญหาหลักที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย เป็นทางผ่านยาเสพติดไม่ต้องแปลกใจที่มียาเสพติดในระยะนี้มุ่งไปสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย นะครับจำนวนมาก แล้วก็ผ่านไปยังประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นฮับ เป็นศูนย์กลาง จึงมีการส่งไปประเทศต่างๆโดยผ่านพื้นที่ไหนเป็นสำคัญ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านไปยังมาเลเซียลงทางเรือ และเป็นหนึ่งในปัญหา ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเส้นทางผ่านยกตัวอย่างคดีที่สำคัญคือไซสนะผู้ต้องหายาเสพติดในประเทศลาว การแก้ไขปัญหารัฐบาลต้องวางหลัก ในการแก้ไขปัญหาเรื่องความร่วมมือ6ชาตินั่นคือประการแรกซึ่งพม่าเอาด้วยอยู่แล้วเพราะมันเป็นศัตรูของทหารพม่า ประการที่2ในภาคปฏิบัติการเมื่อ6ประเทศร่วมมือกันแล้ว ไทยต้องวางมาตรการเป็นสำคัญ นะครับการวางมาตรการเป็นสำคัญต้อง ขอความร่วมมือ ต้องร่วมสนับสนุนต้องตั้งกองกำลังในการกวาดล้างร่วมกับทหารพม่า ต้องร่วมกัน นะครับ และที่สำคัญ คนเหล่านี้จะอยู่ไม่ได้ผลิตยาเสพติดไม่ได้ถ้าไม่มีสารตั้งต้นถ้าไม่มีเสบียงถ้าไม่มีประชากรเห็นไหม3ประการเนี่ยถ้าเขาไม่มี3ประการนี้ก็ทำให้ไม่มี ไม่ว่าจะภาคปฏิบัติการ ในเรื่องของพรมแดน ห้ามนำเสบียงเข้านำเสบียงออก ห้ามนำยาเสพติดสารตั้งต้นเข้าสารตั้งต้นออก ทำไมรู้ได้ไง คือตลอดระยะเวลากว่า10 ปีนะในช่วงที่ผมเป็นนักข่าว ภาคสนามเนี่ย ผมได้ไปทำการปราบปรามยาเสพติดกับทหารและตำรวจ บ่อยทั้งปราบปรามฝิ่นปราบปรามเนี่ยจนไปเห็นปัญหารู้ว่า คือเรามาแก้ที่ปลายเหตุเราไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุเลยอ่ะต้นเหตุของมันคือผู้ค้าอยู่ในพม่าเนี่ย แต่แล้วข้ามไปไม่ได้ บางทีก็ข้ามไปบ้างนะไม่ใช่ไหมมันเป็นพรมแดนป่าข้ามไปบ้างอ่ะไม่ใช่ไม่ข้ามเลย นั่นหมายความว่าเราจะแก้ปัญหาเรือนจำเราจะไปแก้ปัญหาโควิดในเรือนจำ เราจะไปแก้ปัญหาเรื่องของล้นคุกเนี่ย มันต้องไปแก้ที่ ต้นทาง ส่วนการที่จะเอา คนเสพมาบำบัดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมอะไรเป็นปลายเหตุมีสิ่งที่จำเป็นคือมันต้องวางตัวแปรต้นก่อน คือขบวนการใหญ่ก่อน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ปัญหาภาคใต้ก็กวาดจากภาคใต้ขึ้นไปภาคเหนือเรื่องของกระบวนการย้ายยาเสพติดพอโควิดมา ยาเสพติดก็หนักเพราะพม่ากำลังเกิดสงครามพวกนี้ก็ก่อตัวมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ใช้เส้นทางลำเลียงยาเสพติด <coughs> ปกติ แล้วก็ส่งออกนอกประเทศเพราะทุกคนกลัวโควิดผู้ค้ายาเสพติดมันไม่กลัวโควิดเพราะคิดว่ามีรายได้มากกว่าไม่กลัวยึดทรัพย์เพราะหนีออกไปนอกต่างประเทศ ทำให้ เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมาตลอดทำให้ผู้ต้องขังในเรือนจำมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะเชียงรายเกือบ 100% เป็นผู้ต้องหายาเสพติดหมด เอาผู้ต้องหา 50,000 คน ไปบำบัดดีไหมดี นะครับแต่เราจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ไหมไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนในเรื่องของชุดความคิด ทำความเข้าใจเรื่องชุดความคิดในภาคปฏิบัติการไม่งั้นก็วนอยู่ที่เดิม คนก็โวยวายคนทำไมติดยาเสพติดเยอะนายกไม่ปล่อยไม่จับยาเสพติดจับไปก็มีแต่ยาเสพติดไปทางไหนก็มียาเสพติด พอมีการตั้งสินบนนำจับเรื่องของคดียาเสพติดเจ้าที่ก็ไปจับยาเสพติดอย่างเดียวมุ่งมั่นจับยาเสพติดจับผู้ต้องหารายเล็กรายน้อยจับหมดเพราะจับแล้วได้ตังค์ นะครับได้สินบนนำจับสิ่งที่ตามมาคืออะไรผู้ต้องขังก็แห่ไปล้นคุกกันเลย พอขึ้นศาลบ่อยๆขึ้นศาลหนักๆก็ติดโควิดทั้งอัยการทั้งทนายความอัยการก็เสียชีวิตทนายความก็ติดผู้ต้องขังก็ติดโควิดด้วยกันเองก็เละตุ้มเป๊ะไปกันหมด ในเชิงงานสังเคราะห์ต้องแก้อย่างที่ผมเรียนเนี่ย หลักต้องไปแก้ที่การต่างประเทศก่อน นะครับประชุม6ลุ่มแม่น้ำโขงในการแก้ ออกระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติร่วมกัน และไทยก็ต้องร่วมมือกับทหารพม่าอย่างเป็นทางการ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมีอยู่4กลุ่มนะไม่มีมากกว่านี้นะ ขุนสาว้า นะมงกะเหลี่ยงไม่มีแค่นี้นะขุนสาเบาไปแล้ว นะครับก็ไปร่วมกับทหารพม่าแต่มันมีอยู่3กลุ่ม ที่ต้องดำเนินการ กองกำลังชนกลุ่มน้อยทหารไทยรู้อยู่แล้วเห็นอยู่แล้วอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไร นะครับเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหา นะครับการปล่อยคนออกมาอีก 50,000 คนจำเป็นต้องปล่อยไหมไม่ปล่อยไม่ได้คุกมันจะแตก จะเละไปละ นะครับแต่ปล่อยมาก็ติดโควิดตอนนี้ทหารต้องว่าระเบียบการควบคุม นะครับคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าไปควบคุมเรือนจำแทนเพราะอะไรกำลังเจ้าที่ไม่พอโควิด -19 ก็ติดต้องไปตั้งศูนย์กักโรคกันมาอีก เจอรายวันเพิ่มสูงขึ้น 800-900 รายเพราะติดเชื้อโควิด -19 นะครับคุกในไทยเนี่ยยากลำบากต่างจากต่างประเทศ ลำบากมากนะเพราะอากาศบ้านเราร้อนในประเทศอื่นมันหนาวมีเสื้อผ้าห่มได้แต่ร้อนเนี่ยแก้ผ้าไม่รู้จะแก้ผ้ายังไงแล้ว นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือมันก็เลยเกิดการแออัดยิ่งอยู่ยิ่งเละจะพัฒนาก็พัฒนาไม่พองบประมาณก็ไม่พอเพราะคนมันมีมากกว่าพื้นที่ที่จะใช้ในการกักกัน การแก้ปัญหายาเสพติดจึงต้องไปแก้ที่ต้นทาง นะครับส่วนที่เหลือเป็นปลายเหตุในการแก้ ยิ่งแก้แบบนี้เท่าไหร่เรายิ่งเสียงบประมาณเท่านั้นนะก็เรียกว่าดิงแก้แหแก้เรื่อยๆถ้าแก้ที่ต้นทางจัดการปัญหาที่ต้นทางทำกระบวนการที่ต้นทางนำโดยปปส.นะครับตำรวจกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นะครับแล้วก็หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาร่วมผนึกมันจะแก้ไขปัญหาที่ไหนได้ทราบไหมฮะทั่วประเทศเลย และสถานการณ์ในภาคใต้ก็จะลดลงไปด้วยเพราะปัญหาส่วนหนึ่ง นะครับในภาคใต้เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเป็นสำคัญ นะครับที่มีการลำเลียงส่งผ่านไปยังประเทศมาเลเซีย สิ่งเหล่านี้ เป็นทางออกในเชิงงานสังเคราะห์นะครับอยู่ที่หุ้นส่วนจะทำการพิจารณาครับ ว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในเชิงปรากฏการณ์ เป็นผู้นำตามสถานการณ์หรือ จะแก้ปัญหาในเชิงผู้นำเชิงปฏิรูปที่เกิดการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับอย่างมีระบบและจะแก้ไขปัญหาได้อย่างถาวรเหมือนสถานการณ์ในภาคใต้ปัจจุบันที่สถานการณ์ดีวันดีขึ้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดือเมฆาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Sunshine, the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After one I love at sundown. The birds came to the net, a peace they P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง เอาเย็น ก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป